โอเคครับ มาอัปเดตเต่านะครับ วันที่ น่าจะประมาณ ที่เท่าไหร่แล้ววันนี้ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้ากันยาสองห้าหกแปดนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าไอเต่าตัวนั้นนะครับ ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กชื่อแพชชี่นะครับ อ่า เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ชื่อเจมมี่นะครับ ตัวนี้ออกลูกมาแล้วสามครั้งนะครับ ที่ผมจำได้แล้วว่าแพชชี่เนี่ยมันมันก็ถูกผสมแล้วนะครับ ถูกตัวดำผสมแล้ว ก็จะไว้ทำ red tata ต่อไป อา อายุตอนนี้ดูดูไซส์น้องต่างกันมากนะครับ ตัวนี้น่าจะสองฟุตได้ครับ ส่วนตัวนู้น ประมาณอาจจะไม่ถึงฟุตหรือใกล้ๆเคียงนะครับ ไม่ถึงสิบสองนิ้ว แต่อายุเขาได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่เขาตัวเท่านี้ ลูกของไอเนี้ยคอกแรกมันเกิดแล้ว ทีนี้มันเป็นเต่าที่ป่วยนะครับ ป่วยคือไม่มีรอยขยายเลย เนี่ยมันเพิ่งมีรอยขยายมาตอนนี้นะครับ ตอนที่มันเพิ่งหายป่วย หายป่วยก็ตอนนั้นผมยอมแพ้แล้วนะครับ เพราะว่ามันป่วยมาประมาณสามปีนะครับ เต่าคอกแรกชุดแรกของไอ้ตัวเนี้ยสามปีแล้ว ตอนนั้นมันตัวเท่านี้ ก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ซื้อมาไม่ค่อยกินอาหาร ไม่ค่อยกินอาหารเป็นน้ำมูกนะครับ จนผมเลี้ยงไปสามปีแล้วผมก็แบบเซ็งนะไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันให้มันฟื้นนะมันก็ผอมแล้วผมว่าเออ ปล่อยให้มันไปตายตามธรรมชาตินะครับ ก็เลยไปปล่อยตอนหน้าฝนนะครับ ปีที่แล้วไปปล่อย พอปล่อยปุ๊บโอ้พอมันโดนฝน มันขับยูริกออกมาทุกวันวันละเป็นก้อนๆนะครับเป็นเยอะเลย สักสามสี่วันห้าวันเจ็ดวันอะไรแบบเนี้ยออกยูริกออกทุกวันเลย แล้วมันก็เริ่มกินได้จากที่ไม่ค่อยกินนะครับ ผมก็เริ่มกินได้ผมว่าเออให้ให้กินอาหารมาซูริอะไรไป ก็เริ่มดีขึ้นนะครับ เต่าก็เริ่มดีขึ้นกระจับกระเฉงจากที่เป็นเต่าป่วยๆนอนอย่างเดียวนะครับ นอนอย่างเดียว น้ำมูกออกน้ำมูกออกมาเรื่อยๆแช่น้ำ ก็กินน้ำบ้างนะครับ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ให้ยานะไม่รู้สึกว่าอาจจะให้ยาไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่ดีขึ้นรู้สึกว่านะเพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นเกี่ยวกับ ไม่ได้เป็นเกี่ยวกับแบคทีเรียอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเชื้อโรคเชื้ออะไรพวกนี้มันจะเป็นนิ่วนิ่วอยู่ข้างใน ทีนี้กลายเป็นว่าพอมันไปตากฝนเยอะๆผมว่ามันผมแช่น้ำแล้วอาจจะแช่ไม่พอมันตากทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ยูริกมันออก คือมันรอดตามธรรมชาตินะผมพูดง่ายๆอย่ามาเลียนแบบไปแล้วกันนะครับ ก็ฟังหูไว้หูครับ ก็เนี่ยน้องรอดมาแล้ว อายุประมาณห้าปี แต่ไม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 ่ถึงฟุตนะแต่รับรับผสมแล้ว ตอนนี้ผสมแล้ว แล้วก็อยู่พฤติกรรมพฤติกรรมเขาตอนนี้ก็คือเนี่ยกินเยอะครับเหมือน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 แม่เต่าที่กำลังจะออกไข่นะกินเยอะ ทีนี้ผมให้กินหมดแล้วเพราะว่าผมหญ้ามั่งอะไรมั่งตามใจที่มันอยากกินนะอันนี้กระถินก็ ตอนนี้กำลังทำคอกเต่าใหม่คอกคอกสัตว์เลี้ยงใหม่อยู่ มันขึ้นเยอะก็เอามาถอนให้มันกินนะ ก็กินได้กินดีเลย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าปีนี้มันจะไข่หรือเปล่า หลุมหนึ่งได้สักเก้าฟองสิบฟองก็ยังดีนะครับ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับเลดกาต้าปีนี้มีสองแม่แล้วนะครับ ดูว่าจะได้สองแม่จริงหรือเปล่า สวัสดีครับ